พระอาจารย์ก็ไปเฮ็ดมื้อคืนนี่เนาะครับเนาะไปเฮ็ดคืนมื้อวานนี้ เลขเข้าทั้ง3ตัว เข้าบนเข้าล่างงวดที่แล้ว305 305โอ้ย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เสียงพ่อเพชรเพิ่นจะก็ไปแล้วไปท่านผู้ชมพ่อเพชรแอดมาเดินทางมากับพ่อเพชรกับพ่อแต้มและก็เซียนหลายๆเซียน มาติดตามแนวทางของ ปู๋หนองหลักเฮาพี่น้องชมปู๋หนองหลักเฮาซึ่งงวดที่แล้วหัน เขาเต็มๆพี่น้อง305เข้าเต็มๆงวดนี้เป็นตัวใดนั่นเอามาติดตามครับผม
เมื่อวานนี้มันขึ้นอยู่ตั้งแต่ <laughs> 2-3 นิ้วเลย
ครับผมขึ้นที่2-3 นิ้ว
FC อันนี้คือศพผิดเนาะครับเนาะ อันภาษาไทยพอเตรียมเอิ้นบ่เปลี่ยนเพิ่นเอิ้นวางในภาษาไทยนะครับเนาะ
ใบ
หัวหมูติ
เบิก ใบเบิก
โอ้ไทยโคราชเอิ้นหัวหมู
หัวหมูนะอันนู้นนะครับ
ศพผิดนี่คือภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะครับ
นั่น
FC เนาะ
มอมกระเดยเพิ่นว่าต่างหาก
หัวหมูต่างหาก
อันพริกทั้งน้ำตาเทียนมาเบิ่งแหน่
เบิ่งเอาหน่อย
น้ำตาเทียน
เอา เดี๋ยวบ่แต้มทายก่อนก็ได้
บ่มีหยังมันบ่มีเห็นตัวเลขไหม
เอาหวัดดี
เอาไว้ บ่ดิ
ฮะ
บางเที่ยบางที FC เพิ่นก็เห็นเด้
บ่
ตาดีได้ยังไง
ตาดีได้ตาใบเสียเนาะค่ะพี่น้องเฮา
เอาแอดเห็นแล้วครับพี่น้องคุณผู้ชม แอดเห็นแล้ว
แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
มี6มี6แล้วพี่น้องผู้ชมเห็นได้เห็นบ่
นั่นเห็นบ่
เลข
ตาดีได้
9 98
เดี๋ยวแอดจะเบิ่ง
ก็เห็นด้วยกันนี่เลขคือเลข
ชมให้เบิ่งอีก
เห็นเลย
6นี่เลข 6นี่เลข6นี่
ฮะ ตัวนั้นโอ้ตัวนั้นเป็น6 บ่
ว่ามันตัวใหญ่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ เดี๋ยวจะดึงภาพให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่เด้ตัว6โอ้ยตัวนี้เป็น2บ่แม่นบ่นี่ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่เบิ่ง
มันอยู่ในหันได้ยัง
นำอาจารย์ในห้อง FC
เอาแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
นะครับอาจารย์ที่
แคปหน้าจอไว้
อันนั้นมา
นี่
เอานั่นเอาน้ำอาจารย์เบิ่งบัดนี้เบิ่งใน
บ่ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ควบคู่กันไป
ให้ตุบคู่กันไปละ
ฟ้าคือตัวแดงจึงครึ่ง
มันนี่ขึ้นแดงซี่ละงวดอัน305นะ
เขาบ่เขาเพิ่น
งวด 305ก็แดงซี่ละนี่
หาน้องพี่ใหม่ดู
เขาบ่เขาเพิ่นขึ้นจังซี่แต่ว่าระวังกินแต้ม
ระวังกินแต้ม
เพิ่นว่ามันชอบกินแต้ม
อืม
โอ้
762
ขึ้นแต้มขึ้นแต้มลงแต้ม
สมพ่อหลวงพี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ
762กับ92บ่ครับอาจารย์
ระวังกินแต้ม
เอ้าหายไปแล้วโอ้
เพราะว่า
762กับ92
ผู้สวดเพิ่นก็ย้ำมาเรื่อยระวังแต้ม
ครับ
ระวังแต้มขึ้นแต้มลงแต้ม
เอาอัน
มันเคยเป็น
เอาคืองวดมื้อนึงหั่นอาจารย์ก็ว่าขึ้นแต้มลงแต้มมันคือยังตรงเป๊ะซั่น
เป็นบางงวด
<laughs> เห็นบ่
บางงวด
งวดมื้อนึงหั่น 305
งวดเมื่อกี้ก็ 305เนาะ
งวดมื้อนึง305อาจารย์ก็เว้าความเก่าจังซี่ล่ะระวังขึ้นแต้มลงแต้มแต่มันบ่ขึ้นบ่ลงเดะล่ะ
ตรง
ระวังขึ้นแต้มลงแต้ม
ตรง ครับ
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งระวัง
แต่ว่าอันงวดนี้ชัดกว่างวดหันเด้
ผู้สวดเพิ่นก็ย้ำจังซั่น
งวดหันตัวทั้งล่างบ่ชัดปานใดเด้
แม่นบ่
งวดนี้เป็นตัวเลยข้างล่างนะเลขสองตัวนะ
ปาดเลขล่างเอ้ามันเลขตัวเดียวกัน 9229
ตัวนี้ก็ระวังห้าตัวทางใต้
มันคล้ายเนาะครับเนาะ
ตัวทางใต้นี่ก็ระวังห้า
52คนแล้วซั่น
บ่เว้าหลายครับอาจารย์
เออ เออเออ
อ่ะ
คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้305ตรงๆเลยเด้
มัน 305
อืม
ครับอย่าไปแปลหลายคันแปลไปหลายมันเป็นเลขหลาย
อืม
ครับผม
ครับ เอาตรงๆเลย FC ก็พิจารณามือครับ 762เฮาก็ซื้อซับเอาเนาะเนาะครับเนาะ
อืม อืม ระวังกินแต้มนำ
ครับ
ระวังแต้มเพราะว่าที่สวดเพิ่นว่าระวังขึ้นแต้มลงแต้ม
อ๋อ บาดนี้หังชัดเจนเด้อบาดนี้เด้อ
ครับ
อ่ะให้พี่น้องเบิ่งเอาใส่กันนำพี่น้อง
นี่ละ
อืมให้พิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ไว้
726
FC เห็นแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะแน่นที่อาจารย์ไทยมา
726 92แต่ว่าตัว92นี่
เอาหนูเขียนผิด
อาจารย์ว่าอาจสิเป็น5บ่ครับ
อ๋อ
เก้ากับห้าตัวเดียวกันนะเลขสวดฮะเลขสวดเก้ากับห้าตัวเดียวกัน
762 ตัว
เขียนแต่เลขผิด
อ่ะ
เอา5กับ9 5กับ9คือเป็นตัวเดียวกันครับ
เอ้าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันเลขสวด
โอ้เลขสวด
เออถ้าเลขสวดมันจะเป็นตรงนั้น
โอ้ครับ
<laughs>
เรียกเขาเอิ้นเรียกศพพิษบ่
เออ
ศพพีด
ศพผิด
ศพพีดไทย
ศพพีดนะ
เลขสวดมันจะเป็นตรงนั้นเออเก้ากับห้าตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เบิ่งแล้วบ่พอเห็นให้ FC ผมเบิ่งนำแหน่
แต่ว่า อัน เอาอาจารย์อันแต่ว่าอันอยู่ในโทรศัพท์กับอยู่ในอันนี้มันคือบ่คือกันครับ
ไหน
ไปนี่ขึ้นมาในแบบ
มันคือขึ้นบักคามันคือขึ้นแดงครึ่งจังซั่นครับ
762
ฮะ 762กับ92พี่น้อง
เพราะว่า
92บ่ครับ FC นะ เอาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะตามนี้
พุ่นโอ้ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องบัดนี้เอามาเบิ่งกัน
อันนี้หางแดงคักบาดนี้
คักแห้งแดงคัก
งวดที่ผ่านมากับ FC ได้ยินนะพอเตรียมบ่แล้วเนาะครับเนาะ
อืม
ผู้คนใดมา305ครับตัดเหรียญเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC ครับ เบิ่งนำกัน
ดูกันตาดีได้
<laughs>
ตาดีได้ตา
<laughs>
มัน
ร้ายเสีย
บ่แม่นตาดีได้แล้ว
แข้งมาพี่นะอาจารย์จักหน่อยแข้งมา
บ่ แม่นตาดีได้แล้วครับมัน
ตรงๆ
ครับ
อันนี้มันนี่ขึ้นแดงๆซี้เลยบ่ครับนี่
เอาตรงๆหันเอาตรงๆครับผม
เออขึ้นมาจังซี่แหละ จะขึ้นให้เห็นเลยแล้วขึ้นแล้วก็ลงหาย
อ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้องบัดนี้
โอ้ โอ้โอ้ขึ้นมาแล้วก็หายเลย
เพิ่นสวด
เออ ขึ้นมาแล้วถ้าพอถ่ายรูปติดแล้วก็หาย
อ้าว
โอ้พอได้ถ่ายรูปติดแล้วก็หายเลยบ่อาจารย์
แล้วก็ลงมาทันทีแล้วก็บ่มีหยังเลย
โอ้
เออมันก็ขึ้นมาตรงนี้แหละเนี่ย
เออ จังว่าผมถามว่าอยู่ผานคือบ่มีอยู่อันศพพีดคือบ่มี
เออ
รูปที่อาจารย์ถ่ายมาในโทรศัพท์นั่นมันขึ้นจากนี้บ่
เออ
โอ้ FC
ขึ้นจากนั้นแล้วขึ้นมาแล้วก็พอวันแล้วก็ลง
ขึ้นจากนี้แม่นบ่ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ลงแล้วหายไปได้บ่อาจารย์
โอ้ขึ้นแล้ว
เออแล้วก็หายไปเลย
ก็ลง
อืม
นะครับเนาะ
<laughs>
อ้าวแสดงว่าอาจารย์ฟ้าวถ่ายได้ติดที่พี่น้องผู้ชม
ครับ
762กับ92หรือตีเป็น52ก็ได้
อันนี้ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นศพพีดเนาะครับเนาะ
มันก็มีงอกๆนะพี่น้อง
อืม
ที่มันหักเองนะครับ
นะได้จากตัวนั้น
จะขึ้นมาพอเห็นแล้วก็ถ่ายรูปติดแล้วก็มันก็ลงหาย
ครับผม
โอ้
<laughs>
โอ้พอถ่ายแล้วมันก็จางติครับ
เออจางบ่เห็นเนี่ย
จางหายไปเลย
เออก็ขึ้นอยู่นี่แหละเด้
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวครับให้
<laughs>
FC เบิ่งคัก
อืม
คือเป็นเงาๆอยู่บ่ครับ
ๆเอ้า
เงานั่นเทียน
เอ้าคือโอ้คือหาย
ดับซื่อๆโทรศัพท์ดับ
โทรศัพท์มันมอด
โทรศัพท์มอด
พิจารณาเบิ่งเอาหาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
ถ้ามักก็จัดไป
ครับ
ค่ะแม่นอยู่
<laughs>
โอ้เลข
โอ้บัดนี้มันหายไปได้แม่นบ่ครับอาจารย์
โอ้เลขสวยงาม
โอ้
งวดนี้เห็นชัดเจนก็งวดนะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วหันยังเป็นเลขล่างอยู่เลขสอง
เป็นสีม่วงๆบ่
ครับแปลกกันเนาะครับ FC เนาะ
อันนี้ออกเป็นสีม่วงๆสีแดงกับบ่แดง
เธอเรียกกันขึ้นมาเป็นตัวดำขึ้นมาตัวก่อน เป็นตัวดำบ่แต่ว่าเป็นตัวเลข
โอ้ครับผม
เพิ่นเอิ้นไปว่าแม่นบ่แม่นบ่มันบ่แม่นตัวนี้น้องปู่
โอ้ขึ้นที่แรกเป็นสีดำ
มันบ่เป็นตัวเลขมันเกาะกันบน
ส่วนมากนี่ถ้าเลขมาที่แท้นี่ก็จะเป็นสีแดงอมชมพู
สีนี้ก็สีแดง
อันนี้มันก็ขึ้นแดงงามปานเขียนเอาเลยครับ
ขึ้นมาจังซี่เขาบ่เขาขึ้นมาจังซี่ตลอด
แม่นบ่ครับ
เป็นเงาขึ้นมาเลยที
ของเพิ่นสวนจะขึ้นมาจังซี่ตลอด
ได้เอานั้นอันได้เอาอันเอาเงินห้างเฮ็ดคือเก่าบ่ครับเอาเงินห้างสอดไตบ่ครับ
เงินห้างคือเก่าเนี่ยเงิน
โอ้เงินห้างสอดเอาไว้ไตคือเก่า
เงินห้างตุ๊กตายันกัน
ตุ๊กตาคู่
กับตุ๊กตายันกัน
ปตาชิ่ง
มันจะไปหาอยู่ตลาดนั่นหนองคายสักอันอยู่สักคู่อยู่
อืม
อันยาวๆทำนี่
โอ้ยเอาวันผมเนี่ยผมจะเอามาให้
<laughs> ไว้
เอานี่เมียท่านผู้ชม
ความรู้
เออ
ตีออกมาเป็นตัวเลข
เอาไว้
นะครับผม
พาดปาก
งวดวันที่1สิงหาคม
อืม
โอ้ย
2565ได้อพี่น้องเด้อ
พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ดวงคนมันบ่รวยพร้อมกันลางเทื่อก็บ่มักก็มี
ครับผม
เออแม่นอยู่ครับ
แม่นอยู่ดอก
ผู้มักก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
เอาผู้มักก็จัดไปแล้วพี่น้องผู้ชม
มักก็จัดคัดก็ผ่าน
ผู้มักจัด ผู้มักก็จัด
ว่างลงใน FC อัน
เบิ่งอีกครับ FC
FC พ่อเพชรบัดเขียน
เอาทับกันไปรถพี่น้อง
บัดจีไปตีลังกาเบิ่งนี่ล่ะ
762แล้วนะครับเนาะ92
เดี๋ยวเบิ่งทีละคนก็ได้ FC
เอาสรุปไปพร้อมกันโลด
เออเอาเบิ่งนำกัน
รถยากกันอันนั้นเบิ่งแล้ว
เอาเบิ่งแล้วบ่
เขียวตัวแดงจึ้งครึ่งนี่
ครับ
เอา
762
เอาขั้นบ่ตัวสีแดงๆเอาสีเอาสีแรกๆก็ได้
เลข พี ท่านผู้ชม
เอาสีแรกๆก็ได้
เอาสีแดงๆก็ได้บ่ต้องเอาสีอันนะครับพี่น้องผู้ชมเอานี่ครับเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ดีๆซึ่งงวดที่แล้วของพระอาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดมากกะ305 ตรงๆนะพี่น้องผู้ชม305ก็ตัดเลนก็เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้พระอาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดมาเมื่อคืนนี่ตี 3ก็สิฮอดบ้านนะพี่น้องผู้ชมก็สิฮอดบ้านก็ได้762กับ92อาจจะเป็นบนเป็นล่างหรือจะแตกทั้ง3ตัวก็ได้พี่น้องพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
ชอบเป็นล่าง
ชอบเป็นล่างบ่อาจารย์
ชอบเป็นล่าง
เป็นล่างเป็นล่างเนี่ยมันจะกินแต้ม
ครับโอ้ที่ขึ้นแต้มลงแต้มมันสิบ่อาจารย์
ขึ้นแต้มลงแต้ม ตามที่สวดอันก่อนนะ ขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ ขึ้นแต้มลงแต้ม
ตามที่สวดเที่ยวก่อน
โอ้ เป็นจังบุญแม่เนาะอาจารย์เนาะ
เป็นจังบุญนะ
ครับผม
หาลอตเตอรี่ไว้ ลอตเตอรี่เห็นผ่านมาตะกี้แวบๆ
ลอตเตอรี่ไปแล้วบ่
โอ้ ลอตเตอรี่ไปแล้ว โอ้ ฟ้าวเนาะ ลอตเตอรี่ฟ้าว
เอา ขอกราบ
ลอตเตอรี่ฟ้าวครับผมบ่เป็นหยังครับผม
อาจารย์หลายๆ นะครับเด้อ ที่หาแนวทางมาให้เนาะครับเนาะ
โชคร่ำๆ รวยๆ
ครับผม ครับผม
รวยๆ เฮงๆ
ครับผม
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ FC นี่คือเลขเอาใบซบพีดไปเฮ็ดเนาะ
เอามาให้เบิ่งอีกนะ
ที่พ่อแต้มมาให้เบิ่งอะเนาะครับเนาะ
ให้ FC เพิ่นพิจารณาอีก
เอาไว้เป็นแนวทางนำกันครับ เอาสุดท้าย
เอาครับท่านผู้ชม
มีแค่นี้นะครับเด้อ ขอ FC ทุกคนโชคหมานกันเนาะครับเนาะ
เอาตีในนี่เด้อพี่น้องเด้อตีเอาในนี่แหละ
FC ครับ สุดท้ายท้ายสุด
FC เห็นเป็นตัวใด หมุนให้อีกรอบนึงก็ได้
ขอกราบสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ 68 กับ 63 เนาะพี่น้อง 62 เนาะพี่น้อง
มันนี่มันชัดในงวดก่อนยังขายมา มันยังเป็น ยังเคลื่อนเลข
ขึ้นกับ 63 เนาะ
ขึ้นกับ 63 เอาพี่น้องผู้ชม ขึ้นแต้มลงแต้ม พระอาจารย์เพิ่นบอก ส่วนมากสิเป็นซั่น
กันไว้
ก็ 63 ซั่นเนาะพี่น้องผู้ชม นี่มัน 63 มันขึ้นตรงนี้นี่ครับ
บ่ คันขึ้นแต้มก็ 63 93 เองซั่น
เลข 6 เลข 3 6 3 เห็นบ่ครับพี่น้อง 63 เห็นบ่นี่ เอาตาได้ดี ตาดีเสีย โอ้
ตาดีได้
ตาดีได้ ตาร้ายเสีย พี่น้องผู้ชม เว้ากลับกันปันเก๊กปันแก้วพี่น้อง ถ้าบ่ผิดก็บ่เป็นแอด 98 นะพี่น้องผู้ชม นี่ครับผม สัญลักษณ์คือของแอดนะพี่น้อง ครับผม แคปหน้าจอไว้เรียบร้อย เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันครับผม 63
วิเคราะห์ให้ดี
แอดเห็น 63
ก่อนจะลงทุน
อ่ะครับผม
เป็น 63 ก็ได้ 93 ก็ได้
เอาจับเอาเนี่ย เมื่อยมือ
บ่จับแล้ววางลง
เอาไว้
อ่ะครับผมชม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม โชคดีกัน ปังๆ กัน